สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อวิชาวิศวกรรมอาหารนะคะ เป็นบทที่หนึ่ง นะคะ เป็นเรื่องของพื้นฐานการคำนวณ ในบทนี้ก็คงจะเน้นไปที่หน่วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการแปลงหน่วยเป็นหลักนะคะ ก่อนอื่นก็มารู้จักเรื่องของตัวแปรสักนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวแปรเนี่ยพื้นฐานเลยนะคะ เราก็จะมีตัวแปรทางกายภาพ ซึ่งพวกนี้สามารถวัดโดยใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการวัด อย่างเช่นระยะทางนะคะ เราก็วัดหน่วยก็ถ้าเป็น เอส ไอ unit นะคะ ก็จะเป็นเมตรนะคะ มวลก็เป็นกิโลกรัมนะคะ เวลาเป็นวินาที นะคะ กระแสไฟฟ้าก็เป็นแอมแปร์นะคะ อุณหภูมิเป็นเคลวิน นะคะ แล้วก็ปริมาณสารนี่ก็เป็นโมลหรือว่ากรัมโมลนะคะ ความเข้มแสงก็เป็นแคนเดลานะคะ นอกนั้นก็ยังมีหน่วยที่เป็น supplement unit อีกนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้ว เจ็ด ตัวเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นหน่วยที่เราเรียกว่าเป็น base quantity นะคะ เป็นหน่วยของปริมาณที่เราเรียกว่าเป็น base quantity นะคะ แล้วก็ใช้งานโดยทั่วไปนะคะ ถัดไปนะคะ เรื่องของตัวแปรทางกายภาพเนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวแปรสองประเภทด้วยกันนะ ตัวแปรประเภทแรกเนี่ยเรียกว่า substantial variable พวกนี้เป็นตัวแปรที่วัดค่าได้นะคะ ออกมาเป็นปริมาณแล้วก็มี มิติมีหน่วยนะคะ แต่อีกแบบหนึ่งก็เป็นปริมาณที่เราเรียกว่า natural variable พวกนี้เนี่ยจะเป็นปริมาณที่ไม่ต้องใช้วิธีการวัดเชิงกายภาพนะคะ ก็อาจจะแสดงค่าออกมาเป็นลักษณะตัวแปรที่ไม่มีหน่วยนะคะ เราเรียกว่าจะเป็นตัวแปรไร้มิติ หรือว่า dimensionless variables นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มตัวแปรก็ได้ ตัวแปรหลายๆตัวเนี่ยมาคูณหารกันนะคะ เรียกว่าเป็นกลุ่มตัวแปร คือคูณหารกันออกมาแล้วมันไร้มิติไม่มีหน่วยนะคะ หรือว่าเป็นค่าไร้มิติ dimensionless numbers ก็ได้นะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวในเรื่องของวิชาวิศวกรรมอาหารเนี่ยเราก็จะเจอทั้งตัวแปรที่ มีหน่วย แล้วก็ตัวแปรที่ไม่มีหน่วยนะคะ ค่ะ ทีนี้ตัว ค่าต่างๆนะคะ ที่เป็นการแสดงปริมาณเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็จะมีมิตินะคะ คือเราสามารถที่จะกำหนดหรือแสดงปริมาณได้นะคะ ภายใต้สภาวะที่พิจารณา เราก็อาจจะดูเป็นเวลาระยะทางน้ำหนักนะคะ ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีหน่วยของมันนะคะ หน่วยเนี่ยก็จะมี หน่วยที่เราแสดงเนี่ยมันก็จะมีปริมาณทั่วๆไปที่เป็น base unit นะคะ อย่างเช่นเวลาเป็นวินาทีนะคะ ระยะทางเป็นเมตรนะคะ พวกนี้เป็น base unit นะคะ แต่ว่าตัวแปรบางตัวนะคะ ก็จะแสดงออกมามีหน่วยหลายอย่างกระทำกันอยู่นะคะ เราเรียกว่าเป็น derived unit นะคะ ก็อย่างเช่นเรื่องของแรง แรงนะคะ หรือว่า force ตัวเนี้ยก็เราย่อๆเป็น F นะ force เท่ากับ เอ็ม เอ ก็คือเป็นมวลคูณด้วยความเร่ง เพราะนั้นมันก็จะมีหน่วยทั้งของมวลแล้วก็ของความเร่งนะคะ ของมวลเนี่ยใน เอส ไอ เราใช้เป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะ ความเร่งเนี่ย acceleration มันก็จะเป็นระยะทางนะคะ ต่อเวลายกกำลังสอง เพราะฉะนั้นแรงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น derived unit ที่มีหน่วยของกิโลกรัม เมตร แล้วก็วินาทีอยู่นะคะ หน่วยของมันเนี่ยก็จะเป็นกิโลกรัมเมตร per sec square นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยออกมาจริงๆเราก็จะวัดแรงออกมาตรงเนี้ยนะคะ derived unit ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียกว่าเป็น นิวตัน ซึ่งตรงเนี้ยนะคะเราจะย่อเป็นตัว N ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าหน่วยบางตัวเนี่ยจะเป็นตัวเล็กนะคะอย่างเช่นกรัมเมตรวินาทีนะคะพวกนี้เป็นตัวเล็ก นะคะแต่ว่าหน่วยบางตัวก็จะเป็นใช้ตัวย่อเป็นตัวพิมพ์ใหญ่พวกนี้นะคะสังเกตได้ง่ายๆพวกนี้จะมาจากชื่อนักวิทยาศาสตร์ที่นะคะค้นพบ ก็เลยใช้ตัวใหญ่ นะคะแล้วก็มักจะเป็น derived unit เนาะนะคะนิวตันอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์หรือว่าวัตต์ ตัวนี้เราก็จะใช้ตัวย่อเป็น W จูล นะคะก็ใช้เป็น J นะคะเป็นต้นนะคะจัดเป็น derived unit ด้วยนะคะในส่วนที่เป็นบางตัวที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะคะก็สังเกตง่ายๆแต่ถ้าเป็นหน่วยธรรมดาไม่ได้มาจากชื่อนักวิทยาศาสตร์เราก็มักจะใช้ตัวเล็กนะคะ ค่ะทีนี้หน่วยเนี่ยมีหลายระบบนะคะแต่ว่าระบบที่เรารู้จักกันที่ใช้เยอะๆในทางอุตสาหกรรมจะเป็นระบบอังกฤษ นะคะทางงานวิทยาศาสตร์จะเป็นระบบเมตริกนะคะในทางเนื่องจากว่าไอ้สองระบบเนี้ยมันมีใช้กันคละกัน จน หน่วยเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ก็มีการมาตกลงกันว่าเราจะใช้หน่วยอะไรที่มันเป็น international เป็นกลางนะคะ ก็กลุ่มประเทศต่างๆก็เลยเลือกที่จะเอามาสร้างเป็นระบบที่เป็น เอส ไอ Unit นะคะเป็น เอส ไอ System ก็เลยตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่ใช้กันโดยทั่วไปแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ยังเจอระบบอังกฤษนะคะอย่างเช่น นะคะน้ำหนักเป็นปอนด์มวลนะคะปาวปาวแมสนะคะหรือว่าระยะทางเป็นฟุต นิ้วอะไรพวกนี้เป็นระบบอังกฤษนะคะส่วนทางระบบเมตริกเนี่ยเราก็มักจะเจอในเครื่องมือวัดทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือว่าเครื่องมือวัดเล็กๆนะคะที่ใช้ในห้องแลบเนี่ยพวกนี้ก็จะวัดเป็นระบบเมตริกอย่างเช่นวัดเป็นกรัมน้ำหนักเป็นกรัม นะคะ ระยะทางก็อาจจะวัดเป็นเซนติเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น สองระบบนี้มันก็มีใช้คละกันอยู่นะคะก็ ก็ยังมีใช้กันอยู่นะคะเพราะว่าการวัดในทางอุตสาหกรรมเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างก็วัดเป็นระบบอังกฤษออกมานะคะแต่ว่าในทางห้องปฏิบัติการก็อาจจะมีการวัดเป็นระบบเมตริกเพราะฉะนั้นแม้เราจะมี ตัวระบบกลางที่เป็น เอส ไอ System เนี่ยออกมาแล้วแต่ว่าหน่วยที่ใช้กันในทางด้านวิศวกรรมก็ยังคงมีคละหลายระบบอยู่นะคะ เพราะว่าความนิยมในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในทางการวัดเนี่ยก็ยังคง มีระบบหลากหลายอยู่นะคะ ทีนี้กรณีที่ใช้ในบทเรียนที่เราจะเรียนเนี่ยนะคะก็ครูก็จะเลือกใช้ระบบ เอส ไอ นะคะเป็นหลักนะคะก็อันนี้ก็อาจจะมี แตกต่างจากระบบอังกฤษกับ ระบบเมตริกอยู่บ้างนะคะก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ดูได้เนาะก็ตามตารางเนี่ยนะคะ เอส ไอ เนี่ยเป็นการใช้งานสากลเนี่ยนะคะระยะทางเนี่ยเราจะใช้เมตรเนาะ เป็นเมตรนะคะเมตรตัวย่อก็เป็น M เนาะไม่มีจุดสำหรับภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าภาษาไทยก็อาจจะมีจุดนะคะเป็นมอม้าจุดอะไรเงี้ยนะคะกิโลกรัมก็เป็นหน่วยของน้ำหนักนะคะก็เป็น เค จี นะคะ K ก็เป็นกิโล G ก็เป็นกรัมนะคะวินาที second นะคะ เคลวิน อุณหภูมิ อันนี้เป็น K ใหญ่ก็มาจากชื่อคนนะคะ ชื่อนักวิทยาศาสตร์ นิวตันเป็นแรงนะคะ N ใหญ่ จูลก็เป็น J นะคะ นิวตันก็เป็นหน่วยของแรง จูลก็เป็นหน่วยของพลังงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เอส ไอ unit นะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากหน่วยของอังกฤษก็ดูได้ตามตารางนี้นะคะ มีอังกฤษแล้วก็เมตริก อังกฤษก็มีหลายแบบด้วยนะคะ เป็นทางด้านที่ใช้กับวิทยาศาสตร์ก็มีนะคะ ก็อาจจะวัดแบบ ระยะทางเป็นฟุตนะคะ มวลก็เป็นพาวนะคะ เวลาก็เป็น second นะคะ อุณหภูมิก็เป็น ฟาเรนไฮต์นะคะ แรงก็เป็นปาวดอลนะคะหรือปาวหรือทางอุตสาหกรรมก็ใช้เป็น pound force นะคะ พลังงานเป็น บี ที ยู อะไรเงี้ยนะคะ ก็มีหลายระบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเครื่องไม้เครื่องมือระบบการวัดมีหลายระบบนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะคำนวณมันก็เลยเป็นความยุ่งยากที่จะต้องมีการแปลงหน่วย นะคะ เพราะฉะนั้นในบทนี้เนี่ยก็ต้องรู้จักวิธีการแปลงหน่วยซึ่งค่อนข้างสำคัญนะคะ เวลาเราจะไปคำนวณโดยใช้สมการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนว่าสมการที่ใช้คำนวณนั้นเนี่ยหน่วยของตัวแปรแต่ละตัวเป็นระบบไหนเป็นหน่วยอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดออกมาแล้วเราจะเอาค่าไปใส่ในสมการเนี่ยนะคะ ใช้เครื่องมือวัดวัดออกมาแล้วค่าจะไปใส่ในสมการเนี่ยก็ต้องดูแปลงหน่วยให้ตรงกับที่สูตรนั้นกำหนดไว้ ไม่งั้นค่าที่ออกมาก็จะผิดเพี้ยนไปเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อควรระมัดระวังที่วิศวกรเนี่ยหรือว่าผู้ที่ทำงานทางด้านวิศวกรรมต่างๆเนี่ยก็ควรจะต้องระมัดระวังนะคะ ก็ต้องรู้จักการแปลงหน่วยให้ดีนะคะ อันนี้เป็นสรุปของ สัญลักษณ์หน่วยในระบบ เอส ไอ นะคะ ตามที่บอกไปเนาะนะคะ ทีนี้บางตัวจะเป็น derived unit นะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องถ้าหากว่าจะดูว่ามัน derive มาจากอะไรเนี่ยก็ไปดูสูตรพื้นฐานได้นะคะ อันนี้ force โมเอ่อ force หรือแรงเนี่ยหน่วยเป็นนิวตันนะคะ พลังงานหน่วยเป็นจูลที่เราใช้เยอะ ความดันเป็นพาสคาลนะคะ พลังงานเป็นจูล กำลังเป็นวัตต์นะคะ ทั้งนี้เนี่ยที่มาของมันเนี่ยก็เป็น derived unit จากพวกนี้นะคะ ทีนี้วิธีการจะจำให้ได้ง่าย ๆนะคะ